มันหลวมเลย
อ่าโอเคโอเค น้องๆมาจาก มาจากไหนนะ
สังคม
มาจากสังคมครับ มาให้เบิ้งรถไหนเนาะครับ เดินหอบมวล ทอกะนี่เนาะครับ แบรนด์ ทอ สั่งมาจาก Lazada Shopee หน้าใหม่เจ็ดพันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามด้วยครับ